วันนี้วันที่ 23 กุมภานะคะ ขณะนี้เวลาทุ่ม 20 แล้วเรากำลังจะเตรียมตัวออกตัวกันนะคะสำหรับทริปมินิ รถมินิรถล้อเล็กรถอะไรก็มาค่ะมาได้หมดแหละก็จะปั่นชมวังกันก็ได้ประมาณ 5-6 วัง ก็ไปหากินอะไรของกินอะไรอร่อยๆที่ศรีย่านกัน ตอนนี้ก็มี คนละขับรถมินิรถล้อใหญ่ มากันน่าจะประมาณ 30-40 คันได้แล้วค่ะ สักพักหนึ่งแล้วก็ออกตัวกันแล้ว ตามมาค่ะ
ครับวันนี้ที่มาก็คืออยากจะมาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วแต่ครั้งแรกติดธุระมาไม่ได้ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองก็เป็นโอกาสดีก็เลยมาครั้งนี้ แต่วันนี้จริงๆจะเอารถพับมา รถเล็กมินิแต่เกิดยางแตกหน้าบ้าน แต่ก็ยังไม่มีคำว่าท้อใจครับ ยังไงก็เอามาก็เลยเอาเสือหมอบมา วันนี้ก็อยากจะมาร่วมสนุกกับพี่ๆน้องๆทุกท่านครับวันนี้รับรองสนุกแน่ๆครับขอบคุณครับ
ก็ปกติปั่นเสือหมอบอยู่กับเพื่อนๆตอนกลางวันนะครับ ก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมาอยู่ครั้งหนึ่งก็ประทับใจครับ ปั่นในเมืองสนุกดีฮะตอนกลางคืน อากาศเย็นๆสบายๆไม่ร้อนครับ เป็นสีสันอีกมุมหนึ่งฮะ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะออกตัวกันไปนะคะ ไปที่ทางวังสราลมก่อนที่แรก โอเคค่ะ ไปกันแล้ว
I noticed tonight.
ตอนนี้เราปั่นมาถึงวังบางขุนพรหมกันแล้วนะคะ ก็มาชมความงามของวังกัน
คลิปของวางห้ามคนหิว เฮ้ยเนี่ยเหรอ คลิปหลังวัง
เพื่อนๆจอดรอเดี๋ยวถ่ายรูป
Oh, life is bigger. It's bigger than you, and you are not me.
ไหนค่ะ กล้องไหนค่ะ ไหนขาข้างหนึ่งตัวเอง ไม่ได้บังคับเลยนะ อันนี้ก็คือโดนบังคับมาอีกทีนึงใช่ไหมคะ
อร่อยมากครับ คือแบบไปกินที่ไหนมาไม่เคยอร่อยเท่านี้เลยครับ มันอร่อยจริงๆเพราะมันหิวครับ
มันคืออะไรครับ
ได้เลยได้หอยนี่หอย ใช้ได้หมดเลย
ดันตะกะสั่ง2 จานครับถ้าทางจะกินไม่หมดแล้ว
ทริป ในทริปนี้ค่ะ ก็ มาทริปนี้ครั้งที่2แล้วรู้สึกดีมากอะค่ะขับแล้วก็สนุก แล้วก็ไม่เหนื่อย ได้เจอ เพื่อนฝูงมากมาย มิตรที่น่ารักทุกคน
I wonder how you're feeling. There's ringing in my ears and no one to relate to save the sea. Call out the instigators, because there's something in the air. We got to get together sooner or later, because the revolution's here, and you know it's right. And you know that it's right. We have got to get it together. We have got to get it together now.
วันนี้เลิกงานดึกครับตามมาทีหลัง ตอนแรกคิดว่าจะไม่ทันแล้ว สนุกมากครับทริปนี้ ครับ
ก็ตอนนี้ก็เราปิดทริปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับก็ทริปนี้ก็ดีมากฮะผ่านได้หลายวังดีครับนะครับบรรยากาศ ร่มรื่นนะครับขี่กันชิลๆอาหารอร่อยครับ
ตามเพื่อนๆหน่อยสนุกไหม
สนุกเปล่าสนุกเปล่า
อะไรเราก็มาเยอะ
โลกร้อน
สัมภาษณ์คนอื่นแล้วสัมภาษณ์
Revolution's here, and you know it's right.